กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนีนะครับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนอกะมาส่งหนูนะครับเนอของลูกค้าอยู่จังหารนะครับเนอเดี๋ยว สิพาไปพูดคุยกันนะครับพาไปแนะนำกันกับเลี้ยงมา หลายปีพอสมควรนะครับกับ2-3 ปีกับขยับขยายนะครับนอกจาก บ่กี่โตนะครับเนอก็ได้ขยับขยายเป็นบ่อใหญ่เป็นฟาร์มใหญ่เนาะเดี๋ยวอย่างไรก็ไปพูดคุยกับเพื่อนกันว่าเขาอยู่ใสกันนะครับเนาะผม อยู่กับพี่นะครับ
พี่รักครับ
พี่รักนะครับเนาะตอนนี้เขาอยู่บ้านนะครับ
บ้านป้านครับ
บ้านป้านครับผม
ตำบลดงสิงห์
ตำบลดงสิงห์ครับ
อำเภอจังหาร
อำเภอจังหาร
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เลี้ยงมาโดนมาไหนครับผม
2-3 ปีนี่แหละครับ
2-3 ปีนะครับเนาะผลตอบรับเป็นยังไงครับขายดีบ่
ดีมีหนูขายให้เขาคนละ
ดีบ่มีหนูขายนะครับคือเริ่มต้นเขาเริ่มต้นแบบไหนครับซื้อหนูอยู่ไสมาเลี้ยงหรือดักมาจากไหนกันในรูปแบบใด
ดักมากครับดักไปดักน้ำตรงน้ำเท้านี่แหละมาเฮ็ดเอา
ดักมานะครับเนาะ ดักน้ำทุน้ำทามาเลี้ยงแล้วก็ขยับขยายไปนะครับเนาะก็เลยว่ามองเห็นโอกาสว่าเลี้ยงหนูมันเลี้ยงแล้วบ่พอขายก็เลยขยับขยายในรูปแบบนี้นะครับเนาะ แต่ละพื้นที่นะครับเนาะมันบ่คือกันนะครับเนาะ เขามีเริ่มต้นนะครับปัจจุบันโรงเรียนเนี่ยเขาที่เห็นเนี่ยครับเสาประมาณ10กว่าต้นนี่เขาลงทุนหลายบ่ครับ12ต้นนี่แม่นบ่
วันนี้พอถึง30,000ครับ
มันบ่ถึง 30,000 แม่นบ่เพราะว่า หันไปอยู่เขาคอนะครับนี่อยู่นี่นี่บ่ต่ำกว่า80,000นะครับที่เลี้ยวเห็นจังซี่เด้ราคามันสูงกันก็คือ อันนี้บ่ถึง30,000 เนาะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะบ่อเขาได้แล้วครับบ่อเขาตอนนี้เขามีประมาณจากบ่อครับที่เราเห็นอยู่นี่
ก็ถึง 30,000 ประมาณ100
ประมาณ100กว่าบ่อ
กว่า
100กว่าบ่อแล้วประมาณจักบาทครับนี่
18,000วะครับ
17,000 70,000ประมาณ18,000เนาะแต่ว่าคืออยู่นี่นะครับเนาะบ่อจะถือก็ ทุกหม่องนะครับเนาะเพราะว่าอยู่นี่ไอ้ว่าจักบาทก็
90 บาท
90นะครับเนาะบ่อความสูงก็คือ40นะครับบ่อความสูง40คูณ50นะครับบ่อละ90บาทนะครับบ้านผมบ่อละ120บาทนะครับเนาะก็คืออยู่นี่มันจะถือก็นะครับเนาะแล้วก็ ผมสิพานะครับให้เบิ่งระบบน้ำนะครับเนาะเบิ่งระบบน้ำนะครับแล้วก็เบิ่งระบบฝานะครับก็คือกะอันนี้คือเนาะฝาจังครับ
บาท
ฝาเป็นบ่แผ่นฝาบ่เกิน
เมียนครับเมียนครับเพิ่นเรียบ
แผ่นฝาเรียบ
สมาร์ทบอร์ด
สมาร์ทบอร์ดนะครับก็คือประมาณ2 มิล2หรือ3 มิลนะครับเนาะก็ตัดครึ่งต่อครึ่งแล้วก็เป็นฝาปิดนะครับแล้วก็สิ่งที่นะครับเนาะสิ่งที่ผมเห็นคือว่าเบิ่งระบบน้ำเนาะ อันตัวนี้ก็คือ ระบบน้ำเขาเป็นระบบเป็นของง้อเป็นบ่
เมียนครับ
เป็นระบบของง้อนะครับอันนี้เพิ่งเห็นนะครับเนาะน่าจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ผมไปเบิ่งมาเป็นร้อยๆฟาร์มนะครับเนาะผมมายืมถามระบบน้ำมันจะว่าโดนนะครับเนาะ เป็นของง้อนะครับเนาะแล้วก็ใส่นะครับท่อใยหินตัดเครื่องนะครับขึ้นมาประมาณจัก15หรือ20เซนนี่เนาะ
ครับครับ
ครับผมแล้วก็
15 เส้น
โบกนะครับโบกปูนจักหน้อยนะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปจักหน้อยนะครับเนาะให้หนูมันลงไปกินได้ แล้วก็มีอิฐแดงนะครับเนาะห้องนะครับอันนั้นหนูมันเชียร์ออกเนาะมีอิฐแดงห้องให้หนูขึ้นมากินนะครับเนาะแต่ก็ถามว่าหนูมันขึ้นมาเล่นน้ำบ่ก็มีแน่นะครับเนาะแต่ว่าบ่ปานใดมีคนสนใจจังซี่นะครับอยากจะได้พันธุ์อยากได้พอแม่พันธุ์เฮานี่สิสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนเนี่ยครับผม
โทรมาเบอร์
โทรมาครับผมเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรเชื่อมเขา
เบอร์โทร <laughs> เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เนาะครับเนาะเพราะว่าเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับเนาะเปลี่ยนเบอร์ใหม่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่าเป็นเบอร์ไหนนะครับเนาะกะ เลี้ยงมา2-3 ปีแล้วนะครับความรู้เขากะ หลายเพราะกะพอมีพอสมควรก็คือสามารถปรึกษาหรือเขามาเบิ่งได้นะครับเนาะกะ เลี้ยงอยู่ทุ่งนากะบ่ไกลจากชุมชนบ่ไกลจากหมู่บ้านปานใดนะครับเนาะกะ ถ้าแล่นมาฝั่งนี้หรืออยากได้หนูไปกินนะครับอยากได้หนูพอแม่พันธุ์กะจังมาเบิ่งเอานะครับเนาะเพราะว่าเป็นหยังที่เพราะว่าขันที่พาบอกกับเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มมันก็บอกบ่ค่อยเป็นปานใดนะครับเนาะขันผม <laughs> มาถาม <laughs> เอามาถามเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าหยังคือกันนะครับเนาะก็พาให้เบิ่งบ่นะครับเนาะแล้วก็ ถ้าอยากฮู้ก็จังมาถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะว่าเฮาอยากได้พ่อแม่พันธุ์แบบใดเพิ่นก็ให้คำแนะนำได้เพราะว่าก็เลี้ยงมา2-3 ปีแล้วเฮาก็พามาเบิ่งบ่เบิ่งระบบน้ำนะครับส่วนข้างนอกระบบน้ำน่ะเป็น ท่อ PVC เนาะเพิ่นอาจจะอธิบายอยู่แต่ขันผมถามเพิ่นนี่เพิ่นสิอธิบายคือเก่าบ่นะครับเนาะเบิ่งแย้งไปพุ่นเนาะ ก็คือนะครับ อันนั้นเป็นแค่ท่อนะครับ เป็นท่อ PVC ที่ว่าเป็นถังน้ำนะครับ ที่ว่าเติมมาพุ่นนะฮะเดี๋ยวให้ลักยางไอ้เบื้องนะครับเนาะ นะครับเป็นแนะนำเนาะ บางหม่องเฮ็ดบ่คือกันนะครับเนาะต้องให้เจ้าของฟาร์มแนะนำจักหน่อยว่าเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ นะครับนี่ก็คือ เป็น ท่อ นะครับท่อโบกสวมหรือท่อวงกลมเฮานะครับเนาะเจาะไอ ประมาณ40ความสูงนะครับ ความสูงประมาณ40เซนนะครับความกว้างประมาณ50เซนนะครับเจาะเครื่องเนาะเขาเจาะเครื่องแล้วก็ปล่อยระบบน้ำนะครับใส่ท่อ PVC แล้วก็มีวาล์วจังหน่อย เพื่อบังคับน้ำนะครับเนาะให้มันสูงมันต่ำก็คือเจาะการเจาะเครื่องนะครับ ของงอเฮานะครับเนาะของงอเฮาก็เจาะเครื่องคือกัน นะครับเนาะเจาะเครื่องคือกันเพื่อที่จะบังคับนะครับน้ำบ่ให้มันเติมหลายนะครับเนาะบังคับน้ำบ่ให้เติมหน่อย ถ้าเจาะต่ำกว่านั้นนะครับเนาะน้ำมันก็สิบ่เติมเพราะว่าของงอเฮาติดไว้อยู่เครื่องเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ถ้าเอาสูงกว่านั้นมันก็สิล้นนะครับเนาะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้เบิ่งแล้วว่ามันเครื่องเลยแล้วก็มาเบิ่งแถวนี้เนาะ นะครับเนาะก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะก็คือเจาะอยู่เครื่องบ่อเครื่องบ่อหยังมันสิมีบางบ่อที่เขามาเฮ็ดมานะครับเนาะคือเขาสิมีมุมให้แล้วนะครับ ก็คือเจาะกับขางได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตัวนั้นเขาเจาะกับขางน้ำสิบ่ค่อยล้นนะครับเนาะสิบ่มีปัญหาปานใดนะครับเนาะบ่มีปัญหาหยังที่บอกสู่กันฟังนะครับเนาะ นะครับเนาะที่ว่าบ่มีปัญหาหยังคือบอกสู่กันฟังก็คือสิบ่ค่อยมีปัญหาหนูเล่นน้ำนะครับเนาะพ่อดูบ่ครับหนูเล่นน้ำเฮ็ดให้บ่ชื้นมีบ่
บ่ครับบ่
บ่มีนะครับเนาะแต่ว่าอาจสิมีแน่บางตัวที่มันดื้อที่ว่ามันมาขี่ใส่เป็นบางบ่อที่มันมาเหี่ยวใส่แล้วเฮาก็ได้ล้างออกนะครับเนาะล้างออกแบบไหนนะครับเนาะก็คือ
เป็นหมองบ่
เฮาปล่อยน้ำมาฟังพุ่นบังคับบอกฟังพี่ได้เลยนะครับเนาะการบังคับบอกนี่ก็เปิด แค่ แนวปิดนะครับเนาะแนวปิดเนี่ยนะแนวปิดซี่หุ่นเนี่ยนะครับน้ำก็ออกเมดนะครับเศษที่มันฉี่ใส่มันเหี่ยวใส่นะครับเนาะมันก็ออกเมดนะครับ ดีย้อนหยังคือดีย้อน มันบ่เล่นน้ำนะครับบ่อเฮาสิบ่ชื้นแล้วการทำความสะอาดบ่อเฮาสิบ่ได้เฮ็ดดูอาทิตย์ละเที่ยหรือเดือนละเที่ยนะครับประมาณนั้นเนาะ
ทีละที
อาทิตย์ละเที่ยนะครับอยู่นี่ค่าอาทิตย์ละเที่ยเนี่ยพอหยังเพราะว่าเฮาให้หญ้าเนาะอยู่นี่เฮาให้หญ้าก็เลยได้ทำความสะอาดอาทิตย์ละเที่ยแต่ถ้าผู้ให้เฉพาะหัวอาหารอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์เที่ยได้เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเศษ หญ้าบ่ค่อยมีเศษอาหารมันกินแล้ว มันก็ฉี่น้อยเอียงประมาณนี้เนาะการจัดการมันก็สิง่ายขึ้นสำหรับผู้ใดเฮ็ดนะครับเนาะระบบน้ำเรามีปัญหานะครับบ่ว่าใส่เป็นกันกัดบ่ว่าใส่เป็นของงอแบบใดบ่ใส่ว่าเป็นจุกน้ำอัตโนมัติแล้วหนูมันเล่นน้ำนะครับก็ลองเอาระบบของไอ้ลักไปใส่เบื้องนะครับที่ผมไม่เห็นนี่ผมยืนงงอยู่ประมาณจาก10กว่านาทีนะครับว่าผมไม่เคยเห็นนะครับผมไม่เคยเห็นแล้วก็ เบิ้งนะครับยางเบิ้งก็ว่าโดนเตือบพุ่นละว่าผมไม่เคยเห็นอีหลี เพิ่งเห็นนะครับเห็นเลี้ยงหนูมา 3-4 ปีที่ว่าเห็นระบบน้ำแบบนี้ผมบอกมันดีนะครับ ดีอย่างคือ เขาบ่ต้องไปเห็นระบบน้ำถิ่มเนาะ ของไอ้ลักบ่มีระบบน้ำถิ่มเลยนะครับเนาะแล้วก็บ่มีน้ำล้นของบ่อพร้อมเพราะว่าน้ำเขาเติมอยู่เครื่องบ่อนะครับ
บ่ครับ
แล้วก็ เขาเอิ้นว่าระบบบังคับน้ำนะครับเนาะไอ้ตัวที่โผล่ขึ้นมานะครับเนาะสูงกว่าระดับน้ำเฮานะครับเนาะน้ำมันก็เลยบ่ล้นกว่าบ่อแล้วหนูบ่เล่นน้ำเพราะว่าเป็นหยังคือบ่เล่นน้ำนะครับหนูใส่ลิ้นเลียกินคือหมานะครับบ่ได้ใส่สัตว์ฟันแทะหรือมันเอาดังจุ่มกินนะครับเนาะมันก็เลยบ่มีปัญหาเล่นน้ำเนาะ
แม่นครับแม่น
เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะถ้านะครับผู้ใดอยากอาจจะเข้ามาเบิ่งนะครับที่เฮ็ดระบบน้ำแล้วเฮ็ดจังไดก็บ่จบจักเที่ยเฮ็ดจังไดแล้วบ่ชื้นนะครับเนาะเฮ็ดจังไดแล้วก็ยังจัดการบ่บ่ได้เฮ็ดจังไดแล้วหนูก็ยังคนลกคนล้น อยู่ในลักษณะแบบนั้นพอบ่เฮามันชื้นอยู่ตลอดบ่เฮาบ่เคยแห้งนะครับเนาะ ก็จังมาเบิ่งแนวทางกันนะครับเพราะว่าผมเห็นแล้ว อาจจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยก็ได้ที่เฮ็ดจังซี่นะที่ผมเบิ่งมานะครับเนาะแล้วมันก็จบแบบใดคือ เฮ็ดแค่เทียเดียวนะครับเนาะบ่เฮาสามารถคือนะครับระบบน้ำถิ่มเฮาเนี่ยนะครับเนาะระบบน้ำถิ่มเฮาสามารถล้างได้ซุมื้อเห็นไหมครับคือเฮาเปิดตัวเนี่ย
แม่นครับล้างทุกมื้อ
ล้างถิ่มในซุมื้อเลยเพราะว่ามันมีน้ำเติมเรามีหม่องระบายนะครับเนาะคือล้างในซุมื้อเราบ่มีปัญหาที่ว่ามันไม่ฉี่มันไม่เหี่ยวใส่แล้วเฮาต้องเอาหยังมาแค่ออกจังซี่นะครับมันบ่ค่อยมีปัญหาแบบนั้นหรืออาจบ่มีเลยเพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาตั้งไว้สูงก็คือประมาณ20กว่าเซนนะประมาณ20เซน
25 เซน
25เซนจังซี่นะตามที่เพิ่นบอกก็คือ บ่อมันสูง50เซนนะครับก็คือเฮาตั้งระบบน้ำในเครื่องบ่อให้หนูมันง่อยกินให้มันกินยากแล้วก็คือโอกาสที่มันมาฉี่มาเหี่ยวใส่จังซี่มันบ่มีนะครับเนาะกับมันมากัดน้ำมาแทะน้ำให้มันไปชื้นบ่อไปเรือบ่อที่ผู้ประสบทางบ้านหรือว่าที่เฮาจัดการระบบน้ำบ่ได้ทางบ้านนะมันบ่ค่อยมีนะเพราะว่าผมเปิดบ่ออยู่เนี่ยแห่งเกือบซุบ่อนะครับเนาะหนึ่งนะครับอยู่ทงหน้าพร้อมสองแล้วระบบการจัดการน้ำดีพร้อมเฮาบ่มีพร้อมได้เติมซุมื้อบ่ครับนี่
บ่ครับ
บ่ได้เติมซุมื้อนะครับเนาะก็แล้ว
3 มื้อ4มื้อ
สามมื้อสี่มื้อก็จังมาเติมใส่บ่อใหญ่
แม่น
ในลักษณะแบบนี้นะครับผมว่าดีนะครับดีเป็นไอเดียที่ดีนะครับเพราะว่า บางคนนะครับใส่จุกน้ำอัตโนมัตินะครับกะ แก้ปัญหาบ่ตัวเพราะว่าการจัดการระบบบังคับน้ำถิ่มบ่ดีนะครับแต่ว่าอยู่นี่ก็คือบ่ต้องมีระบบบังคับน้ำถิ่มออกจากบ่อคือเอาน้ำให้หนูกินแล้วนะครับถ้ามันกินมันฉี่มันเล่นกะเฮากะเปลี่ยนน้ำได้เลยนะครับเนาะเป็นระบบที่ดีนะครับเนาะผู้ใดสิเอาไปปรับใส่กะจังมาโทรมาสอบถามแนวทางหรือว่าผู้ใดอยากจะได้พันหนูนะครับเนาะกะจังโทรนะครับมาพูดคุยกันนะครับราคากะจังมาพูดคุยกันว่า ต่อรองนะครับคุยกันว่ามันเป็นในลักษณะไหนราคาหนูเนื้อคือกันขึ้นลงตามฤดูกาลแต่ขันบ่โทรมานะครับก็บ่ได้พูดคุยกันเขาก็จะบ่ฮู้ราคากันเด้นะครับเนาะกะจังไดก็ ร้อยกว่าบ่อยู่นะครับเนาะร้อยกว่าบ่อยู่แต่ว่าโอกาสที่จะขยับขยายเพิ่มก็อาจจะมีอีกนะครับเนาะถ้า เลี้ยงหนูแล้วก็บ่อเฮามันเต็มหรือว่า เลี้ยงหนูแล้วก็คือมันตอบรับดีนะครับตั้งแต่ไอ้เริ่มนี่เริ่มประมาณจากบ่อประมาณ
10บ่
10กว่าบ่อนะครับกลายมาเลี้ยงมาสักพักหนึ่งระยะเวลาหนึ่งจนเป็นร้อยกว่าบ่อเพราะว่าผู้ใดก็มาถามผู้ใดก็มาถามว่ามีหนูบ่แม่นว่าผู้ใดก็มาถามมีหนูบ่ผู้ใดก็มาถามมีหนูบ่ในระยะเวลาที่เลี้ยงมานะครับก็เลยเอาเริ่มซะตัดสินใจซะนะครับนอกจากตะกี้เลี้ยงยังครับเลี้ยงไก่ตี
แม่นครับ แม่นครับ
เลี้ยงไก่ตีก็อยู่กับสนามนะครับเนาะก็รายได้ก็สูงเติบอยู่ หลัก6-7 หมื่นนะครับเนาะคันสนามมันเปิดนะครับเนาะเดี๋ยวนี้คือสนามมันปิดก็ เลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะก็ถ้าสนามเปิดนะครับก็อาจจะมีพันธุ์เกตีจำหน่ายพร้อมนะครับเนาะถ้า ผมผ่านมาจังไหนนะครับผมกาสิมาอัปเดตให้กาสิมาเฮ็ดคลิปให้นะครับให้ฮู้จักหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของไอ้ลักเนี่ยนะครับเนาะจากที่ผมมาส่งหนูมื้อนี้นะครับเนาะไปอีกจักปีหนึ่งหรืออีกจักหลายเดือนเรียนนั้นสิเป็นในลักษณะแบบใดเนาะแล้วก็ฝากที่อยู่เทียนหนึ่งนะครับ ก็คือบ้าน เรียกว่า
บ้านครับ
บ้านป้านนะครับตำบลดงสิงห์เห็นบ่อำเภอจังหารนะครับเนาะ จังหวัดนะครับร้อยเอ็ดนะครับส่วนเบอร์โทรนะครับเนาะเดี๋ยวจังไหนผมขึ้นให้เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับกับไอ้ป้านนะครับเนาะไอ้ลักนะครับเนาะผมไม่จำหมู่บ้านนะครับครับไอ้ลักนะครับเนาะกาสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกาสิขอกล่าวคำว่า ครับผม สวัสดีครับครับผม สวัสดีครับ
48
48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ34,000หนึ่งสื่อขึ้นแต่ว่าพูดน่ะสิ 5,000 เออสิ50,000พุ่นน่ะ
ขึ้นไป ซื้อขึ้นกลับอยู่
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปข้าวเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นว่า7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้ครับ
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลาย ผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แม่น อืมยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
ผม เรียกว่าไปว่าเหมือนอีกแย่ใจอยู่ครับเนี่ยเอาไปว่าเหมือน
แดกจนสด
ครับกาว่าจะอยู่ประมาณสักสองกงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
อืม
โกงหมดพอดีเลย
สามกงผม30กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500 โต
อ่ะแล้วก็กงก็อยู่นั่นสองกงบ่เห็นแล้ว
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันสิบ่โตล้มย้ำเรียน
บ่มันบ่ได้ที่กัน
แมนแมนแมน
ลำบากโอเค
21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้บ่ได้โทรหาเนี่ยนะ
จะได้ท่วงบ่
แมนทายไปบ่ได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
บ่แจ้ง
โทรหาให้เราไอ้ต้องบอกเลยต้องเราต้องโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเบี้ยมาเบื้องเบี้ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักได้อิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้อิหยัง
เอามามานี่
นับเอา
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่าย้ำเอาบ่คือเก่า
เอา
เอาอันนี้ทอนผม300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ทอนนี่
โอ้บ่มีเงินทอนบ่ไปยังสั่น20,000หมื่นเพิ่นกันสั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก 200ก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอน300 นะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอากงขึ้นได้บัดที่นี่ พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเบื่องวดละ20,000พุ่นนะไม่ว่าได้ตลอดคนลือคนซาได้ตลอดครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
นับมึงครับพ่อ10บ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุบ่หัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่าอันนี้1
แม่นครบ
2 3 4 5 6 7นะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวทัน
ไล่เบิ่งดูครับบ่มันหัวได้7หนึ่งจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17
เออนั่น
18
เอาครับ
600โอเค
ครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม